เดินลงไปเลยเดินลงทางนี้ทางนี้ เออ
ป้าลงมากับหนูเลย
นี่ไงป้าพาเดินลงไปเนี่ย เที่ยวทะเลค่ะ เดินลงไปเลยค่ะ
ทำไมน้ำนี้ไม่
นี่ไงเดินไปหน่อยก็ถึงละ ป้าต้องดูของไปด้วย
ให้เสื้อเปียกได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนเอา ชุดมาเปลี่ยนแล้ว แต่เล่นลึกไม่ได้นะคะ เล่นได้หน่อยเดียวนะ แค่ตื้นๆนะ
ป้าไปซื้อที่ขุดไหม
ไม่เอาค่ะ
ทำไม
เขาเลิกขายกันแล้วค่ะ นั่งเล่นเฉยๆพอเอามือขุดพอ เนี่ยเล่นแค่ริมๆนะไม่ต้องลงไปลึกนะ
นี่เหรอ
เออเล่นแค่ริมๆแหละ ขุดทรายเล่นแค่ริมๆได้พอ ไม่ได้ค่ะ มันเย็นแล้วค่ะลงไม่ได้ค่ะ
มันลึกเหรอ
ใช่
เจอปูปลาเรียกหนูนะ
ไหนปูอะที่นี่ไม่ค่อยโอ้นี่ไงรูปูตรงนี้นี่ เนี่ยรูปูเนี่ย
ตรงไหน
เนี่ยรูปูทั้งนั้นเลย นี่ลูกคอยดูมันจะโผล่ออกมา นี่เมื่อกี้เห็นวิ่งไปแวบๆตัวนึง
ไหนอ่ะ
นโมโดหาให้ดีนะ
ว่ามันอยู่ในรูนี้
เออรูนี้มีเปล่าไม่รู้ เปิดป๋าเห็นวิ่งแวบๆอยู่ โอ้
นั่งลงเลยไหม
ก็นั่งเลยก็ได้ค่ะ อยากเล่นจริงๆน้ำทะเลเนี่ย
เดี๋ยวปูใช่ไหม สนุกจังเลย
ทำไมอ่ะ หนูก็เล่นไปสิ
แม่ถามต่อ
ถ่ายไว้จะได้รู้ว่าเรามาเที่ยววันไหน เออ โอ้ตอนเช้าคลื่นแรงมาก
จบแล้วอ่ะแม่
ระวังนะคะ เออ ดู ตัวอะไรนะ ปลาพยูนวะเนี่ย